สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพูดคุยถึงประเด็น Facebook Protect นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะเจอใน ข้อความแจ้งเตือนนะครับ หรือว่าใน TikTok หรือว่าผ่าน Facebook โดยตรงก็มีนะครับ ที่ว่าเขาจะสั่ง ล็อกบัญชีของเรา 15 วันนะครับ ถ้าเราไม่ได้เข้าไปตั้งค่า ในตัว Facebook นะครับ อันนี้หลายคนอาจจะตกใจนะครับ บางคนก็ทำแล้วนะครับ นี่แบบประมาณนี้ ไป 3 ขีดบนนะครับ เรามาที่คำว่าตั้งค่า นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย นะครับ สำหรับบางเครื่องที่มีข้อความแจ้งเตือนว่า Facebook Protect นะครับ มันจะขึ้นด้านบนตรงนี้ นะครับ แต่ว่าบางคนที่เคยทำไปแล้ว 1 ขั้นตอน 2 ขั้นตอน หรือว่าครบทั้ง 3 ก็สามารถมาตรวจสอบตรงนี้ได้เลย นะครับ หรือว่าคนที่หาไม่เจอ Facebook คำว่า Facebook Protect เราเข้ามาตรงนี้ตรวจสอบการตั้งค่า นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ของผมทำครบทุกอันแล้ว แต่ว่าเครื่องนี้ เขายังไม่เคยทำเดี๋ยวผมให้ดู ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ รักษาความปลอดภัย แล้วก็มาที่ตรวจสอบ นะครับ อันนี้เห็นไหมฮะ เขายังไม่ได้ตั้งค่าทั้ง 3 อัน แต่ว่าตั้งค่าอันเดียว นะครับ เราก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปิดการแจ้งเตือนกดเข้าไป นะครับ เลือกอันใดอันหนึ่งก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Messenger หรือว่าอีเมลนะครับ เลือกเอา หรือจะติ๊กทั้ง 3 อันเลยก็ได้นะครับสำหรับขั้นตอนแรกเราก็กดกลับคืน ขึ้นเขียวแล้วนะครับ อันที่ 2 จะเป็นการเตือนเข้าระบบ นะครับ ตัวนี้ ก็เหมือนกันว่ามีการเข้าระบบนะ นู่นนั่นนี่นะครับ รหัสผ่าน ตรงนี้ ถ้าเราตั้งค่าเป็นรหัสผ่านที่ สามารถคาดเดายากหรือว่าคนอื่นจะมา แฮ็กของ Facebook เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ แต่ว่าถ้าตั้งเป็น 1 2 3 4 Facebook 1 2 3 4 5 6 7 8 นี้ก็น่าจะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะมีคนแฮ็กเอาไปใช้งานนะครับ พูดถึงอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ที่ว่าจะโดนล็อก 15 วัน แต่ว่าถ้าเรา โดนจริงๆก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะครับ หลังจากนั้น เนาะโอเคนะครับสำหรับวิธีการตั้งค่าต่างๆ ในตัว Facebook Protect นะครับเดี๋ยวมาดูของผมต่ออันนี้ ซึ่งมันจะมีอยู่ 3 ขั้นตอน แต่ว่าเราสามารถเลือกทำได้ขั้นตอนที่ 1 คาดเดายากรหัสผ่านก็ได้นะครับ หรือว่า ยืนยันแบบ 2 ขั้นตอน 2 ชั้นนะครับ เข้าไปจัดการก็ได้นะครับเห็นไหมก็สามารถผูกกับเบอร์ ว่า พอมีการเข้าใช้งาน SMS มันจะแจ้งเตือนไปที่เบอร์เราก็ได้นะครับนี้อันที่ 2 แล้วก็อันที่ 3 นะครับ ก็ตามที่คุยเบื้องต้นนะครับ ว่าสามารถแจ้งไปที่ Facebook ก็ได้นะครับ ทำสัก 2 อันก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปกังวลนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เจอข้อความ Facebook Protect หรือว่าหาไม่เจอก็มาที่ตรงนี้นะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้ว มาที่รหัสผ่านความปลอดภัย แล้วก็มาที่ ตรวจสอบการตั้งค่านะครับ เลือกตั้งสัก 2 อันก็โอเค นะครับ อันนี้สำหรับวิธีการตั้งค่า ก่อนบัญชีถูกล็อก หรือว่าล็อกแล้วเราค่อยมาตั้งค่าทีหลังก็ได้นะครับ ไม่ต้องตกใจ โอเคนะครับ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วย ติดขัดปัญหาตรงไหนก็สามารถทักมาได้นะครับสำหรับ Facebook Protect สวัสดีครับ